หล่อ คนนี้เหรอ หน้าตาหล่อเลยอะ เขาชื่ออะไรอะ
น้องขุนพลวง BUS ค่ะ
อ๋อ วงที่ฉันทายชื่อไม่ถูกเลยอะนะ หน้าหล่อมากเลยอะ ไม่รู้จะวิเคราะห์ตรงไหน คือแวบแรกที่เห็นอะ คือหล่อ แต่ว่าพอมองเยอะๆขึ้นอะ จะรู้สึกว่าเขามีความหน้าหวานนะ คือมุมที่มองว่าหล่ออะ คือเขาเป็นคนที่กรอบหน้าชัดทุกคน จอลายคือแนวกราม โหนกแก้มเอย สันจมูก โหนกคิ้ว อะไรที่มันเป็นชิ้นส่วนของกระดูกอะ ถ้ามันชัดอะ มันจะทำให้กรอบมิติของหน้ามันดูชัด แวบแรกมันก็เลยจะดูคม เขาตาสวย คือตากับจมูกเขารับกันมาก คือเป็นคนที่ตาเป็นประกาย แล้วจมูกแบบตะมุตะมิ ปากตะมุตะมิอะ มันดึงความเข้มลงมาให้มันดูซอฟต์ มันก็เลยดูหวานขึ้น แล้วเวลาเขายิ้มอะ มันก็เลยรู้สึกแบบ อุ๊ย ละมุนใจ แล้วปากเขาแบบกระจับเป็นทรงมากเลยอะ ผิวดี ผิวขาว แล้วแต่ว่าใครจะดึง charisma ของตัวเองออกมาได้ shining มากกว่ากัน ใครอยากมาฝากก็จะตามไปติดตามดูนะคะ นี่อ่านทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ